กูอาจไม่ได้กลับมา มึงจงบอกลูกของกูที่อยู่ในท้องมึงว่า กูไม่ได้ไปไหน กูยังอยู่ในผืนดิน ผืนน้ำ ต้นไม้ ใบหญ้า กูยังจะคอยปกปักรักษามัน ในภายภาคหน้า เมื่อมันเกิดมา ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย มึงจงสอนสั่งมัน ให้มันรักในผืนแผ่นดินผืนนี้ เยี่ยงกู
พี่มั่น พี่ไม่ต้องห่วงลูกของเราหรอก ข้าจะสั่งจะสอน ให้มันรักและหวงแหนผืนแผ่นดิน เยี่ยงพ่อของมันที่เสียสละเลือดเนื้อปกป้องผืนแผ่นดินนี้ พี่มั่น ข้ารักพี่นะ